โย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 กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับฮอปปี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นตู้สุ่มสักลาวานะครับ ในตู้นะครับก็สามารถนำโทเค็นมาแลกได้ก็จะมีทั้งหมดนะครับ เป็นสักทองนะครับ ใช้ ห้าร้อยยี่สิบเก้า สักฟ้านะครับใช้ สามร้อยสี่สิบเก้า สักดำนะครับใช้ สองร้อยเก้า โทเค็นนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ice wall นะครับ เป็นมีดหัวตัดเอ่อเป็นรถนะครับ แล้วก็เป็น กระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าเวลสาม แล้วก็มีระเบิดด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ใช้ สิบห้า เพชร แล้วก็ สิบ ครั้งบวก หนึ่ง ครั้งนะครับ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ โอ้โห ครั้งแรกก็เข็มเรียกพี่เลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเค เราไม่เสียเวลานะครับ เราสุ่มกันต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้ มีสิบหลุดมาหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ยังมีสามอยู่นะครับ สามมาสองครั้งนะครับ โอเค โอ้โห ครั้งนี้เค็มปีๆเลยครับผม อ่า ได้ระเบิดนะครับ แต่ว่าผมมีอยู่แล้ว เพชรไม่พอนะครับ ต้องไปเติมเพิ่ม นี่นะครับ เราก็จะได้รับเมื่อเติมครบ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรก็นี่ครับ ที่ผมบอกก็คือ อ่า รับเพิ่มอีก ยี่สิบห้า โทเค็นนะครับ เมื่อเติมแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะเลย แล้วก็ท่าทางด้วยนะครับ เป็นท่าทาง โอเค เราไปสุ่มกันต่อดีกว่านะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ด โทเค็นนะครับ ไปเลย ครั้ง เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะหมดไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับ อ่า ครั้งแรกผมมีกะ อู้ ได้ยี่สิบนะครับ โอ้ ครั้งแรกนะครับ ผมมี เก้าร้อย เพชรนะครับ ส่วนครั้งที่สองผมก็มีเพิ่มมาอีก สองพันหกสิบเอ็ด เพชรนะครับ ดูซิว่าเราจะใช้มันทั้งหมดเลยหรือเปล่า หรือว่าจะมีเหลือไว้บ้างนะครับ ตอนนี้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โทเค็นแล้วนะครับ อ่า โอ้ โอ้โห พวกสักที่เป็นรางวัลใหญ่นี่จะไม่ออกเลยใช่ไหมครับเนี่ย จะออกแต่โทเค็น โอ้ ยังมีห้า มีสามนะครับ โอ้ ไม่ไหวครับ เค็มปีเลยครับเนี่ย เพิ่ง ร้อยเจ็ดสิบสี่ เอง สงสัยจะได้แค่สักดำผู้หญิงแล้วมั้งครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นดูก่อนเนาะ ว่าเมื่อครบ สองร้อย ครั้งแล้วอ่ะ เราจะได้สักลาวาหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้เป็นตัวอื่นนะครับ เรามาลุ้นกัน โอ้ ครั้งนี้ได้เยอะครับ โอ้ย เหลือแต่เกลือเหลือเกิน ไป ยังไง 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 โอ้โห หนึ่งล้วนๆนะครับ ไปต่อครับ ยี่สิบมา สี่สิบมา มาไหม โอ้ ได้ระเบิดนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ อ๋อ ระเบิด โอ้ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ไม่ได้นับเลย ลุย ลุย โอ้โห โอ้โห หนึ่งตลอด แล้วบอกไม่เกลือ รู้สึกหนึ่งร้อยแปดสิบอะไรนี่จะไม่ออกเลยนะครับ ออกแค่อุ้ยโอ้ได้ไอวอลนะครับ ไอวอลผมยังไม่มีนะ โอเคเราก็ไม่ต้องแลกไอวอลแล้วจริงๆในบรรดาของที่อยู่ในนี้นะครับ ไอวอลก็สวยนะครับ ควรจะมีเก็บไว้เลย ตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโทเค็นแล้วนะครับ เราได้สักดำแล้วนะ โอ้โห ไป เฮ้ย เฮ้ย ใช่เปล่าเมื่อกี้ ตาฝาดเปล่า เฮ้ย นี่ไง ได้แล้วครับ สักลาวา โอ้โห ถือว่าผมโชคดีนะครับ เพราะว่าสักลาวาเนี่ยถือเป็นไอเทมที่ไม่มีให้แลกนะครับ แล้วก็ในตู้เนี่ยจะมีสักทอง สักฟ้า แล้วก็สักดำ เดี๋ยวเราลองไปแต่งตัวกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าสักลาวามันจะใส่แบบไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ ผมเริ่มที่กางเกงตัวใหญ่ๆนะครับ เท้าเปล่า หัวบาวันนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้หน้ากากไฟนะครับ โอ้โห เป็นไง หล่อเข้ม แค่นี้ผมว่าก็ดูเท่ดูตึงมากพอแล้วนะครับ ซึ่งตัวสักลาวานะครับ มันจะอยู่ในเทรนด์ด้วยนะครับ ก็คือจะอยู่ในเดนโซนะครับ โอเค ผมได้สักลาวามาเพิ่มนะครับ ทำให้คะแนนในเทรนด์นะครับ ผมเพิ่มอีกหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ นี่มีสักทองนะครับ แล้วก็สักลาวาที่อยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นเอฟเฟกต์กำจัดและเอฟเฟกต์ล้มนะครับ ก็จะมีแสงไฟวาบขึ้นมาแค่นั้นเอง เอ่อ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ระหว่างสักทองกับสักลาวา สู้กันได้ไหม ส่วนตัวผมว่าสู้ได้เลยนะ ผมชอบสักลาวามากกว่านะครับ ผมว่ามันเท่ดี แล้วก็ดูสีสันมันจะเข้มสะใจดีครับ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฮอปปี้คนนี้ด้วยนะคะ บาย